สวัสดีครับ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ เนื่องด้วย มีผู้ต้องการเพชรพันล้านนะครับ เป็นจำนวนมาก ซึ่งของเรามีจำกัดนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่แข็งแรงไม่อะไรอย่างต้นที่มีเชือกแดงๆนะครับ พวกนี้ย้ายมาไม่ถึงเดือนนะครับ ออกแดดไม่ถึงเดือน แต่พวกเนี้ยครับเนี่ยตัวเนี้ยออกแดดถึงเดือน ผมจะให้อภิสิทธิ์เพื่อนๆนะครับ FC ในช่องเราที่ติดตามเรานะครับ จะแบ่งให้เพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ผมจะไม่ไปแบ่งที่ช่องทางอื่นนะครับ แต่ว่าผู้ที่ต้องการที่จะแบ่งไปเนี่ยเยอะครับ ผมไม่รู้ว่าจะให้ใครดี ผมขอเลือกเป็นวิธีนี้แล้วกันนะครับผมขอเป็นการประมูลดีกว่าครับ เพชรพันล้านเนี่ย ผมตั้งราคาประมูลเริ่มต้น ที่กระถางละ500นะครับมาทีละกระถางนี่นะครับ อายุ2 เดือนกว่าๆเอ้ามันไม่เห็นราก2 เดือนกว่าๆนะครับ รากทะลุกระถางเลย ใบก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ต้นนี้มี5ใบนะครับ
Stop ก่อนไป
อ่ะนี่นะครับ กระถางนี้อ่ะปักเลยครับ กระถางที่หนึ่งนะครับ เพชรพันล้านนะครับ ผมขอเริ่มประมูลที่500 บาทนะครับ จะปิดการประมูลเที่ยงคืนนี้นะครับ ใครประมูลได้ไป ผมก็จะแบ่งให้กับคนนั้นนะครับ คือ500 บาทนี่รวมส่งไปเลยครับ เริ่มต้นที่500ประมูลมาเลยครับ ราคารวมส่ง ผมจะส่งทั้งกระถางนะครับ ส่งแบบทั้งกระถาง ส่งแบบตะกร้านะครับ
กระถางที่หนึ่งมีห้าใบ
กระถางที่หนึ่งมี5ใบนะครับกระถางที่สองยกขึ้นมาเลย กระถางที่สองมีรากทะลุเหมือนกันนะครับ อายุ2 เดือนกว่ากับ3 เดือนนะครับรากเขาครับต้นที่สองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าใบกับหนึ่งหลอดนะครับ เหมือนกันครับ เริ่มที่500สำหรับเพื่อนๆในช่องของเราเท่านั้นนะครับ ผมไม่ขายที่ช่องทางอื่นนะครับ ต้นที่สามมีอยู่6ใบรากทะลุกระถางเหมือนกัน เริ่มต้นที่500เหมือนกันครับ ปิดการประมูลเที่ยงคืนนี้นะครับ
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่8เดือน10นะครับ ราคาประมูลนี่รวมส่งเลยนะครับ ส่งแบบทั้งกระถางส่งทั้งตะกร้าเลย มีอีกเป็นฮกหลงนะครับ ทีนี้ พวกนี้ก็รากทะลุกระถางเหมือนกัน
ลงตอนนี้ต้นนี้กี่ใบ
ต้นนี้4ใบนะครับ ต้นนี้4ใบฮกหลงนี่ผมขอเปิดที่กระถางละ250นะครับ รวมส่ง ส่งแบบ ทั้งกระถางเลยครับ ต้นที่4ฮกหลงนะครับ เปิดฮกหลงเปิดที่250เฉพาะช่องเราช่องเดียวนะครับ ไม่จำหน่ายทางช่องอื่น แบ่งๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอช่องของเรา ครับ อันนี้ก็ลากทะลุกระถางนะครับ นี่ก็ฮกหลง เริ่มต้นที่250รวมส่งเลยครับ ต้นที่5นะครับฮกหลงไหนอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันครับ250รวมส่งทั้งกระถางส่งแบบตะกร้าเลยครับ ประมูลราคานี้ไม่ต้องมีราคา ส่งราคาอะไรผมจ่ายให้เอง สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ดูช่องเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ นะครับ
เราจะปิดประมูลตอนกี่โมง
ปิดประมูลตอนเที่ยงคืนนะครับใต้คอมเมนต์ ใต้วิดีโอนี่เลยครับ ผมจะมาดูตรงนี้เลยครับ นี่เพชรพันล้านครับ เริ่มประมูล500นะครับ ปิดเที่ยงคืนนี้ครับ
เพชรพันล้านเริ่มประมูลที่ราคา
500 บาท
500 บาทนะคะ อันนี้คือราคาเราจะส่งทั้งกระถางนะคะ
ใช่ครับ ส่งทั้งกระถางแบบตะกร้า
เพชรพันล้านจะมี3กระถางนะคะ
ครับ
กระถางที่1กระถางที่2กระถางที่3นะคะ เพื่อนๆระบุด้วยนะคะว่ากระถางไหนบ้างนะคะ ส่วนเพชรพันล้านเริ่มที่500 บาท ส่วนฮกหลงนะคะ ก็จะมี3กระถางเหมือนกันนะคะ เริ่มที่กระถางละ250 บาทนะคะ รวมค่าส่งแล้วนะคะ จะส่งเหมือนกันนะคะ คือส่งทั้งกระถางค่ะ
แบบตะกร้า
แบบตะกร้านะคะ
ครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับ ที่ ติดตามที่ดูช่องของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยแบ่งเรื่อยๆนะครับ ให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนนะครับ ครับผม
ติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ